ส่องไอจี จิน หลังโดน หนิง อันฟอลโล่ พร้อมเตรียมเปิดใจเรื่องหย่า เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก สำหรับปัญหาความสัมพันธ์ของนักแสดงผู้จัดสาวคนเก่งอย่างหนิงปณิตาและสามีจินจรินธรรมวัฒนะ ที่ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาอย่างมากเมื่อมีคนตาดีแอบเห็นผู้ชายคล้ายหนุ่มจิน ควงสาวร่างเล็กเที่ยวฮ่องกง ต่อมาทางด้านหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจถึงดราม่าดังกล่าวในเทปพิเศษรายการคุยแซบโชว์ โดยมีธัญญาธัญญาเรศและเบนซ์พรชิตา รับหน้าที่พิธีกร ซึ่งในบางช่วงของรายการเผยว่าหนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้หอ นิงฟังพร้อมกับว่าหนิงเหนื่อยหนิงห่วงอย่างเดียวแค่นิรินและทิ้งท้ายว่า หากต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิกก่อนจะปิดท้ายภาพตัวอย่างรายการเทปพิเศษนี้ด้วยน้ำตาจากผู้หญิงทั้งสามคน ซึ่งสามารถรับชมพร้อมกันได้ในวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องศูนย์เน่สามสิบเอ็ด ต่อมาทางด้านหนิงปณิตาได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมจินจรินแล้วเป็นที่เรียบร้อย เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาจากก่อนหน้านี้ที่เกิดเรื่องเจ้าตัวก็ยังมีการฟอลโล่และคอมเมนต์บ้าง แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการตัดขาดหรือไม่แต่อย่างใด และเมื่อเข้าไปส่องไอจีจินจรินก็พบว่ายังมีการฟอลโล่อินสตาแกรมของหนิงปณิตา อยู่เช่นเดิมไม่ได้มีการลบออกแต่อย่างใด ส่วนโพสต์นั้นจินจรินไม่มีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่เจ็ด วันที่แล้วทั้งนี้เรื่องราวจะเป็นเช่นไรก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้ง